เห็นปะ
สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยวดวินจะมารีวิว car tower กันนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลย เปิดเครื่องครับ
พ่อทำเร็ว
พอเปิดนะ
พ่อเปิดเครื่อง
พอเปิดนะ เปิดตรงนี้ครับ เปิดเลย
พ่อทำไม่ได้พ่อเอารถเข้า
ได้ลูกเปิดก่อน เข้าไปแล้วครับหนึ่งคัน คันที่สองกำลังไป คันที่สาม คันที่สี่
ที่ห้ากำลังขึ้นมาแล้ว
เข้าไปแล้วครับ โอ้ยขึ้นมาแล้วครับเพื่อนๆ ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วครับ รอดูนะครับจะถึงข้างบนตอนไหน เดวินรออยู่
เฮ้ย
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
ตอนทันเลยเอาเดินเลย เฮ้ยเร็ว
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับหนึ่ง มาแล้วเว้ย เย้คันต่อไปก็มา เย้ ครับตอนนี้
พ่อดูสิอะไรกันไว้
ครับกั้นไว้เหรอกั้นไม่ให้รถผ่านนะครับ
ใช่ลูกกันไว้ให้โน้ตของทันเดงก่อนเวลาลูกอาจจะเบิดพ่อก็ใส่ไปเลยโอเคปะ
ครับผม โอเคมาแล
พ่อดูว่ามันสีอะไรบ้าง
้ว มาแล้วครับโอ้โว้โว้
ดูนะ
โว้ โอ้การติดไว้ครับ นะครับอีกคันหนึ่ง เย้
นะ
เย้
นะ
โอ้ยเรียงกันเต็มเลยครับรอเข้าคิวครับกำลังมา เรียงกันเข้าไป
ได้อีกครับเพื่อนๆเขาจะเปิดไว้ลงไป
คันต่อไป มาแล้วครับ
อ้อทำไมมันเปิดปิดอ่ะ
อ๋อมันรอรถลงครับ มาแล้วว้าว
ไปดูนะ ไปปิด
โอ
เปิด้
โอ้
เปิด
โอ้
ไม่ต้องบิด
โอ้หลายคันเลยครับ
พ่อไปเร็ว
โอ้
ไปข้างบน มันจะขึ้นไป3 วันแล้วว่ะ
ครับ ขึ้นมาแล้ว
เออนี่กันนะชนกันเลยตะวันชน เฮ้ย
โอ้มาแล้วครับ
ไป
โอ้รถจอดอยู่ข้างบนนะครับ
พ่อเอาปะ
เอาเลย
เอาปะ พ่อใช้เบียด
ก็ปิดไว้ครับ เข้าไปแล้วเพื่อน
ตามต่อไปตามไป ตามต่อไป มันมีตัวรับมันอยู่ เข้าไปแล้ว โอ้ขึ้นมาแล้วครับ เฮ้ยมาแล้วอีกคันสีเหลือง
สีเหลืองมาแล้วครับ โอ้ออกมาแล้ว เย
ก่อน่ได้เลย
เข้าไปใหม่แล้วครับขึ้นลิฟต์ไปอีกแล้ว คันนี้มาอีกแล้ว สีเลด
บ้าไม่มีครับ
อ้าวคันนี้กลับบ้านครับเพื่อนๆกลับบ้านไปแล้ว คันนี้ก็คงกลับบ้านแน่ๆเลยกลับบ้านไปแล้ว กลับบ้านไปแล้ว เหลืออีกหนึ่งคันครับ อยู่ไหนนะอ๋อสีเหลืองกำลังขึ้นมา
อ้าวก็ยังหาอยู่มาแวะ
เย้ เอาจอดที่ครับโอเค good job.
บ๊ายบายเพื่อนๆ